ไฟสัญญาณของรถตำรวจข่าวสั่นฟุตบอลไทย สมาคมฟุตบอลแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิ ทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ ไฟสัญญาณของรถตำรวจ โดยเมสแตน เขียนเมื่อ 21 ตุลาคม 2025 16:01 น.อัปเดตล่าสุด 21 ตุลาคม 2025 16:01 น.คุณคิดว่าการแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิเป็นทางออกที่ดีสำหรับฟุตบอลไทยหรือไม่ คำถามนี้อาจจะเป็นจุดโต้แย้งใหญ่ในวงการฟุตบอลไทย หลังจากที่คณะบริหารด้านเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประชุมกับมาซาทาดะ อิชิอิ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 และตัดสินใจยุติสัญญากับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนี้อย่างไรก็ตามนี่คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสนทนาที่น่าสนใจเพราะว่าแล้วทำไมถึงต้องแยกทาง คำตอบนั้นอาจจะอยู่ที่แนวทางการทำทีมที่ไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิค พร้อมกับผลงานที่ไม่ค่อยน่าพอใจ หลังจากที่มาซาทาดะ อิชิอิเข้ามาคุมทัพช้างศึกตั้งแต่เดือนธันวาคม 2023 ทีมชาติไทยได้ชนะเพียง 16 นัดจาก 30 นัด หรือเพียง 53% เท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อความคาดหวังของผู้ใจเย็นชาวไทยที่ต้องการให้ทีมชาติไทยก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หลอดไฟฟ้าแต่นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด การแต่งตั้งเฮดโค้ชใหม่จะเป็นอย่างไร ฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลไทย จะรีบคัดเลือก และพิจารณาเฮดโค้ชใหม่อย่างรวดเร็ว เพื่อให้ทีมชาติไทยสามารถต่อเนื่องการทำทีมได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะก่อนเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับสิงคโปร์เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 และต่อด้วยการบุกไปเยือนศรีลังกาในเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 5 เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 กราฟแท่งกลับมาดูผลงานของมาซาทาดะ อิชิอิ ใน 30 นัดที่ผ่านมาทีมชาติไทย ชนะ 16 นัดเสมอ 6 นัดแพ้ 8 นัดได้ 58 ประตูและเสีย 34 ประตู ซึ่งรวมถึงการชนะแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 และรองแชมป์ชิงแชมป์อาเซียน 2024 อย่างไรก็ตามผลงานเหล่านี้อาจจะไม่เพียงพอต่อความคาดหวังของสมาคมและผู้ใจเย็นชาวไทย คุณคิดว่าเฮดโค้ชใหม่ควรมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง หรือว่าคุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของสมาคมหรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนทนาและแสดงความคิดเห็นใต้บทความนี้เลย